คือในสงครามเนี่ยถึงแม้ว่าเขานั้นจะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปโบกกับไอ้ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้ว แต่ทว่าครับเพื่อที่จะแบบให้โบกกันอย่างมีกติกานิดนึงนะครับ หรือว่ามีข้อตกลงอะไรต่างๆนะครับ ในการที่จะขึ้นมาลุกมาเปิดวอลมาตบตีกันอะไรประมาณนี้ แต่ทว่าครับเมื่อเอาจริงๆแล้วมันก็ ไม่มีข้อตกลงใดที่มันจะไปตกลงกันได้หรอก เพราะว่าคนที่จะโบกกันจะตบตีกันเนี่ยเขาก็ไม่นึกถึงกติกาอยู่แล้ว มันไม่ใช่มวยสากลหรือมวยไทยเรานะครับ ที่มีกรรมการมาห้ามอยู่ ยิ่งเป็นมหาอำนาจอย่างพ่อใหญ่รัสเซียเนี่ยก็คงจะต้องไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งไอ้กติกาที่แอดพูดถึงอยู่นี่คืออะไรนะครับ แล้วรัสเซียนั้นจะไปลุกขึ้นโบกตบยูเครนด้วยเหตุผลอันใดนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงข้อตกลงหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นมานะครับ หลังจากที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยเขาก็สู้รบกันมาอย่างยาวนานเนาะคือแบบตบกันไปตบกันมานะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่ามือของรัสเซียเนี่ยจะหนักกว่านะครับทำให้ตบประเทศยูเครนเนี่ยยับเยินกันพอสมควรแล้วในช่วงนี้เอาเป็นว่าไอ้ข้อตกลงที่แอดพูดถึงนี้ก็คือข้อตกลงนะครับสำหรับการหยุดยิงด้านพลังงาน ก็คือทางประเทศรัสเซียเนี่ยเขาก็แบบ ไปตกลงกับไอ้สมาชิก EU นะครับแล้วก็สมาชิก NATO นะว่าโอเค เราจะไม่ไปโจมตีอะไรที่มันเป็นพลังงานของยูเครนก็ได้ เพื่อให้พี่น้องประชาชีในประเทศยูเครนเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบนะจะได้มีไฟฟ้าใช้สาธารณูปโภคใช้กันอย่างเต็มที่คือจะนอนก็ไม่ต้องส่องธงส่องเทียนหรือจุดตะเกียงกันอะไรประมาณนี้ แต่พวกลือก็ต้องให้สิทธิ์อัวเหมือนกันนะครับ เลิกคว่ำบาตรเปิดการเงินการคลังอะไรของอัวให้อัวนั้นมีการหายใจหายคอขยับตัวได้คล่องตัวขึ้นมากอะไรประมาณนี้ ซึ่งข้อตกลงนี้ครับมันก็ดูเหมือนว่าจะสำเร็จนะครับกับสำหรับทาง EU นะครับซึ่ง EU ก็โอเคตกลงได้เอ็งอย่าไปตัดน้ำตัดไฟอย่าไปโจมตีโรงงานผลิตไฟฟ้าของยูเครนนะเดี๋ยวเรานั้นจะไม่แบนรัฐบาลเองไม่แบนการเงินการคลังไม่แบนธนาคารของรัสเซีย แต่ถ้าว่าครับเมื่อรัสเซียตกลงกับทางประเทศ EU แล้วก็ประเทศยูเครนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชเลนสกี้ครับ พี่แกเนี่ยก็แบบรัสเซียต้องไม่โจมตีไอ้โรงไฟฟ้าแล้วละประชาชนเราต้องอยู่กันอย่างมีความสุขอย่างแน่เลย คือกลางค่ำกลางคืนสามารถเปิดช่อง YouTube LEELiFE มาฟังกันได้ ทีนี้แหละครับทางเชเลนสกี้ก็แบบโอเค เมื่อเรามีการตกลงเจรจากันอย่างลับๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ลองโจมตีแย่ๆไปทางประเทศรัสเซียหน่อยก็แล้วกัน เมื่อทางยูเครนนะครับได้มีการแย่ไปทางประเทศรัสเซีย มีหรือพ่อใหญ่ putin จะอยู่นิ่งเฉยนะครับ โดยหลังจากนั้นครับรัสเซียนั้นก็ได้มีการโจมตีไปยังโรงงานพลังงานนะครับ ในโรงไฟฟ้ายูเครนนะครับด้วยขีปนาวุธและก็ drone จำนวนมากครับเพื่อที่จะตอบโต้ไปกลับไปยังยูเครนโดยเป็นการตอบโต้ที่รุนแรงพอสมควรแต่ถ้าว่ายูเครนก็ไม่เอาอะเราจะไม่ยอมรับมืออยู่ฝ่ายเดียวหรอกเราโจมตีกลับครับไปยังโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของทางประเทศรัสเซียด้วยเช่นกันแต่ถ้าว่าไม่โจมตีไปเพียงเท่านั้นครับยังโจมตีไปยังฐานทัพอากาศเชิงยุทธศาสตร์ของทางประเทศรัสเซียโดยตรงก็คือไอฐานทัพอากาศที่รัสเซียเขาส่งขีปนาวุธส่ง drone อะไรต่างๆนะครับเข้ามาโจมตีโรงไฟฟ้าในประเทศยูเครนนั่นแหละนะครับยูเครนเขาโจมตีกลับไปยังฐานทัพแหล่งนั้นเลยซึ่ง ยูเครนก็แบบไปบอกกับพี่ EU เขานะว่า ไม่เราไม่ได้ทำอะไรเลยรัสเซียเขาว่าเขามาโจมตีโรงไฟฟ้าเราเนี่ยคนกำลังดูช่องLEELiFEกันอยู่ดีๆจู่ๆไฟฟ้าก็ดับพึบกันทั้งเมืองเลยอะไรประมาณนี้นะครับคือไปฟ้องทาง EU แต่ว่าทางโฆษกของรัฐบาล putin นะครับโดยดิมิทรีเบสคอฟนะครับก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า รัสเซียขอสงวนสิทธิ์ไว้เลยนะจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงนะโดยเขาก็ได้มีการกล่าวเสริมเพิ่มเติมนะครับว่ารัสเซียจะยังคงโจมตีโรงงานไฟฟ้าโรงงานผลิตพลังงานของยูเครนต่อไป เพราะว่าไอ้ยูเครนน่ะมันละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนนะสิคือฉันเนี่ยก็อยากจะขยับขยายหายใจหายคอกับเศรษฐกิจของประเทศของฉันแต่ถ้าว่ายูเครนมันมาสะกิดติ่งอ่ะฉันจะยอมได้อย่างไรล่ะนั่นแหละครับ รัสเซียก็เลยบอกไปว่าข้อตกลงหยุดยิงอ่ะเราเรียกร้องให้พวกคุณเลิกคว่ำบาตรธนาคารและก็สถาบันทางการเงินของทางประเทศรัสเซียเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการหยุดยิงแม้ว่ารัสเซียจะลงนามกับ EU ไปแล้วแต่พวกเองนะพวกสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่าจะปฏิเสธการยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียนะมันบ่งชี้ให้เห็นเลยว่าทางพวกเองนะไม่ได้สนใจหรือไม่เต็มใจที่จะยุติสงครามกับรัสเซียไม่อยากให้รัสเซียนั้นยุติการตบยูเครนยังไงล่ะโดยจะไม่คำนึงเลยครับว่ารัสเซียนั้นไปเรียกร้องอะไรมาบ้างในภายหลังนะครับซึ่งกองกำลังรัสเซียเนี่ยก็ได้จัดการโจมตีนะครับโดย ทางฝั่งยูเครนเขามาอ้างว่ารัสเซียเนี่ยเขาไปติดธงชาติของเรานะแล้วก็ไปปลอมตัวอยู่ในภูมิภาคเคิร์สแล้วก็ไปโจมตีฝั่งตัวเองนะครับไปยังสถานีตรวจวัดก๊าซสุดจ้าและกล่าวหาว่าเป็นการโจมตีที่พวกเรานะไปโจมตีรัสเซียเนี่ยดูนี่ดูรัสเซียทำดิเอาเป็นว่าเพื่อนๆจะเชื่อฝั่งไหนกันดีนะครับเพราะว่าสงครามข่าวสารเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ ปั่นหัวได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่สนับสนุนยูเครนไอ้ก็เชื่อแหละว่าเนี่ยรัสเซียมันปลอมตัวมาเป็นยูเครนนะครับเพื่อจะโจมตีบ้านตัวเองท่อส่งก๊าซของตัวเองเพื่อที่จะมีเหตุผลนะครับเพื่อที่จะลุกขึ้นมาตบยูเครนแบบเต็มไม้เต็มมืออีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนๆของฝั่งรัสเซียก็บอก ดูมันทำดิมันน่าอายมากเลยนะยูเครนเนี่ยคือไปโจมตีบ้านเขานะครับดูเหมือนจะไม่สำเร็จด้วยพอเขาลุกขึ้นมาตบแล้วก็มาอ้างว่าเขานะไปปลอมตัวเป็นเราอะไรประมาณนี้มันก็อยู่ที่ว่าใครนะครับจะฝักใฝ่ฝ่ายใดมากกว่าส่วนตัวแอดขอเป็นกลางให้เพื่อนๆตัดสินกันแล้วกันเด้อนะครับซึ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่ยูเครนนั้นนะครับได้มีการตัดการไหลของก๊าซผ่านทางท่อที่ของรัสเซียตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทหารราบของทางประเทศรัสเซียนั้นก็ได้มีการใช้ท่อเปล่านะครับ เพื่อที่จะพยายามแทรกซึมนะครับเข้าไปยังพื้นที่ของเมืองซูจาหลังจากนั้นครับยูเครนก็ได้ทำลายท่อส่งนะครับรวมไปถึงทุกคนที่อยู่ในท่อนะครับด้วยกระสุนคลัสเตอร์นะครับและก็ปืนใหญ่หลายนัดคือแบบเสิร์ฟกันไปใครที่อยู่ในท่อก็ไม่ต้องออกมาดูโลกดูแสงตะวันแล้วก็ไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ในท่อส่งก๊าซนั่นเลยเนื่องจากยูเครนครับไม่เคยเริ่มการส่งก๊าซอีกเลยนะครับหลังจากมีการตัดไปจึงไม่มีเหตุผลครับที่จะเก็บอะไรแบบนั้นไว้นะครับซึ่งต้องซ่อมแซมท่อนะครับรวมไปถึงการเปิดการไหลของก๊าซไปยังสถานีตรวจวัดซูจานอกจากจะเริ่มต้นปฏิบัติการต่อวินาศกรรมที่หลอกลวงนะครับที่ยูเครนเขาอ้างนะว่าเนี่ยก่อวินาศกรรมตัวเองแล้วก็มาอ้างว่าฉันนะไปทำพวกเองนะครับแล้วลุกขึ้นมาตบฉันเนี่ยนะครับแม้ว่าตอนนั้นนะครับรัสเซียนั้นยังใช้เรื่องนะครับที่เป็นข้ออ้างในการกลับมาโจมตีทางโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนอีกครั้งซึ่งการโจมตีครั้งนี้ก็แบบอย่างที่แอดบอกนะว่าลุกขึ้นมาโบกทีนี่คือมือเบลอเบล่านะครับโจมตีด้วยขีปนาวุธกว่า43ลูกนะครับแล้วก็ drone อีกจำนวน73เครื่องซึ่งยูเครนนะครับอ้างว่าตัวเองนะโจมตีเยอะแยะอะไรมากมายฉันนะสกัดกั้นได้ตั้ง30ลูกนะขีปนาวุธของเองรวมไปถึง drone 47ลูกแอดจัดการได้เกือบทั้งหมดเลยตามลำดับไปแต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับกับการสกัดกั้นนะครับคือสกัดกั้นได้30ลูกนะครับของขีปนาวุธก็หลุดรอดเข้าไปได้13ลูกแต่ดูเหมือนว่า13ลูกมันจะสร้างความเสียหายได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยหรือเอาเป็นว่าลอง ดูข่าวกันต่อไปแล้วกันซึ่งกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับระบุชัดเจนว่าได้เปิดฉากโจมตีไปยังโครงสร้างพื้นฐานด้านการพลังงานนะครับของทางประเทศยูเครนด้วยขีปนาวุธและก็ drone และได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับจนต้องทำให้หยุดการทำงานของระบบไฟฟ้านะครับบางส่วนภายในประเทศยูเครนเนื่องจากพลเรือนในเมืองต่างๆนะครับรวมไปถึงในหลายภูมิภาคก็แบบต้องมานั่งเปิดเทียนกันจุดตะเกียงกันอะไรประมาณนี้และที่สำคัญนะครับที่มันน่ากลัวกว่าการจุดเทียนแล้วก็การจุดตะเกียงไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยก็คือไม่มีฮีเตอร์ใช้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งประเทศยูเครนกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวเหน็บมากๆนะครับในช่วงเวลากลางคืนเมื่อไม่มีไอ้ระบบการทำความอุ่นอะไรพวกนี้ก็ต้องกลับไปอยู่ในยุคเก่านะครับคือต้องก่อฟืนก่อไฟนะครับหาเตาผิงกันมันก็เป็นความลำบากนะครับที่ประชาชนในประเทศยูเครนนั้นกำลังได้รับอยู่ณตอนนี้เมื่อผู้นำเขาตัดสินใจเนาะ โดยการน่าเสียดายอย่างหนึ่งครับสำหรับชาวรัสเซีย เนื่องจากชาวยูเครนนั้นไม่ยอมหยุดยิงเพื่อที่จะตอบโต้ โดยหวังจะแสดงให้ประชาคมโลกนะครับเห็นว่าฝ่ายใดเป็นผู้รุกราน แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เมื่อรัสเซียตบยูเครนก็ไปแย่กลับตลอดนะครับ คือแบบก็ยังคง ถือนะครับ คือแบบพูดไงดี คือก็ไม่รู้ชาวโลกจะเห็นใจหรือเปล่า แต่แอดก็เห็นใจนะ เพราะว่าเห็นใจที่เขาต้องต่อสู้นะครับ แต่ว่ายูเครนก็มีการเลือกเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างมาก อย่างเช่นครั้งนี้ก็คือเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของทางประเทศรัสเซียนะครับ เพื่อที่จะทำลายความสามารถในการโจมตี และป้องกันไม่ให้โรงไฟฟ้าของยูเครนนั้นได้รับความเสียหายเพิ่มเติม นอกจากนี้ครับ ยูเครนนั้นได้มีการส่ง drone ไปโจมตียังฐานทัพอากาศเชโคฟกานะครับในภูมิภาคคาลูกาซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-22 ของทางประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งฐานทัพอากาศแห่งนี้ยังเป็นฐานทัพอากาศของรัสเซียนะครับเพียงแห่งเดียวทั้งหมด 2 แห่งนะครับที่ใช้เครื่องบิน Tu-22 ซึ่งจำนวนจำกัดกับทางประเทศยูเครนอย่างมาก เพื่อจะใช้เป็นจุดเติมเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็การติดตั้งอาวุธให้กับเครื่องบินโจมตีของทางประเทศรัสเซีย ซึ่งยูเครนก็หวังว่าถ้าเราโจมตีจุดนี้ได้นะรัสเซียคงจะไม่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดมาโจมตีเราแล้วพี่น้องประชาชนของเราก็จะมีไฟฟ้าใช้กันอย่างสบายใจ สามารถดูเน็ตได้แล้วเราจะออกข่าวไลฟ์สดให้พี่น้องประชาชนในประเทศดู อันนี้เซเลนสกี้ไม่ได้กล่าวไว้นะแอดพูดเอง ซึ่งชาวยูเครนนะครับก็ได้มีการโจมตีไปยังคลังขีปนาวุธ รวมไปถึงคลังเชื้อเพลิง และสถานที่ซ่อมบำรุงเครื่องบินของทางประเทศรัสเซีย เพื่อที่จะทำลายความสามารถในการโจมตีนะครับสำหรับอนาคตของทางประเทศรัสเซีย และอาจจะทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ที่รัสเซียนั้นลงจอดนะครับหรือว่าจอดเก็บไว้ในพื้นที่นั้นๆของทางประเทศรัสเซียได้ ดังนั้นครับเราก็ต้องมาดูกันว่าไอ้ข้อตกลงการหยุดยิงครั้งนี้นะครับที่ยูเครนนั้นไปแย่รัสเซียขึ้นมาตบกลับนะครับแล้วก็ยูเครนก็กลับเข้าไปโจมตี แต่โดยรวมแล้วนะครับรัสเซียนั้นก็พยายามครับที่จะยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงนะครับแล้วก็ใช้ปฏิบัติการก่อวินาศกรรมนะครับโดยที่ยูเครนนั้นบอกว่างั้นนะเขาใช้ธงของเรานะแล้วก็มาโจมตีฝั่งเขาเอง แล้วก็มาโจมตีเราเนี่ยดูสิดูเขาทำอะไรประมาณนี้ เพื่อเป็นการตอบโต้แทนที่จะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเองนะครับยูเครนนั้นกลับเลือกที่จะไปโจมตีพื้นที่หรือว่าฐานทัพอากาศนะครับการโจมตีทางยุทธศาสตร์ของทางประเทศรัสเซีย ในคำปราศัยตอนเย็นนะครับโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับได้มีการกล่าวว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับสหรัฐอเมริกานั้นนะครับได้มีการเสนอให้หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขแทบทุกวันก็มีการโจมตีเมืองต่างๆนะครับของยูเครนด้วย drone บ้างระเบิดบ้างแล้วก็ขีปนาวุธบ้างนะครับที่รัสเซียนั้นเสิร์ฟมาให้ไม่เว้นวันกันเลยทีเดียวเนี่ยแต่แบบเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟขนมกันมาเนี่ยชาวยูเครนคงจะอ้วนอิ่มหมีพลีมันกันไปแล้วแต่ว่าไอ้ที่มามันไม่ใช่มันเป็นไดนาไมต์นะสิอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ อดอยากแล้วก็พื้นที่ในเมืองก็แหลกสลายกันไปนะครับตึกราบ้านช่องนี่คือแบบคลืนกันไปเลยทีเดียวคือตึกสตงของเราเนี่ยคือน่าจะแบบล้มระเนระนาดแบบนั้นกันเลยนะครับในทางฝั่งของประเทศยูเครนณปัจจุบันนี้ โดยเชเลนสกี้นะครับย้ำว่าการโจมตีเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความไม่เต็มใจที่จะแสวงหาสันตินะครับที่ยั่งยืนของทางประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับแล้วก็ประณามนะครับเรียกร้องให้นานาชาตินั้นคว่ำบาตรประเทศรัสเซียเพิ่มเติมเข้าไปอีกรวมไปถึงการเพิ่มการป้องกันภัยทางอากาศนะครับให้กับทางประเทศยูเครนเพื่อที่จะบีบให้รัสเซียนั้นกลับมานั่งโต๊ะเจรจาอีกครั้งหนึ่งซึ่งนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับตามที่ ข้อตกลงหรือว่ากติกานะครับในการทำสงคราม มันก็ต้องหาทางเพื่อที่จะลุกขึ้นมาโบกันได้นะครับคือมันก็แล้วแต่นะครับว่า ใครที่สนับสนุนฝั่งไหนนะครับ ถ้าเกิดคนที่สนับสนุนรัสเซียก็จะแบบ จะบ้าหรือจะไปตัดโจมตีท่อก๊าซฆ่าลูกน้องตัวเองทำไมเองนะมันดื้อมันมาจี้เอวข้าลุกขึ้นไปตบมันก็จะผิดตรงไหนล่ะแล้วไอ้ยุโรปสมาชิก EU เนี่ยก็ยังไม่ได้สนใจที่จะให้ค่ายตกลงข้อยุติหยุดยิงอะไรแบบเต็มที่เลยเพราะยังคว่ำบาตรการเงินการคลังของข้าอยู่เลยนี่แหละครับถ้าเกิดเขาอยู่ฝั่งรัสเซียเนาะส่วนที่ใครอยู่ฝั่งยูเครนก็แบบนี่ดูสิยูเครนเขาอยากให้หยุดยิงอยากให้สงบจะตายแต่รัสเซียนะดูมาปลอมตัวเป็นคนยูเครนแล้วไปโจมตีฝั่งตัวเองแล้วมาบอกว่าเนี่ยยูเครนทำร้ายเขาอีกแล้วลุกขึ้นมาตบเนี่ยหน้าฉันชาไปหมดแล้วตอนเนี้ยนั่นแหละครับมันก็อยู่ที่ว่าข่าวสารนะครับอยู่ที่ใครนะครับจะรักฝั่งไหนแต่ถ้าว่ากติกานะครับดูเหมือนว่าจะถูกละเมิดกันทั้งสองฝ่ายและเมื่อรัสเซียตบยูเครนก็สวนกลับเข้าไปทันทีและดูเหมือนว่ายูเครนเนี่ยก็จะโดนกดดันจากสหรัฐแบบ ยอมไหมยอมยอมเถอะยอมอะไรประมาณนี้อยู่ทุกวันทุกวี่นะครับอย่างที่เซเลนสกี้ได้ออกมากล่าวปราศัยไปนั่นเองเอาเป็นว่าการที่รัสเซียลุกขึ้นมาโบกับยูเครนในครั้งนี้นะครับคือการตบกันไปกันมานะครับเกี่ยวกับพลังงานแล้วกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคือ เพื่อนๆเข้าข้างฝั่งไหนกันดีกว่าเพื่อนๆเชื่อข่าวฝั่งไหนมากกว่านะครับเชื่อฝั่งยูเครนไปสะกิดรัสเซียแล้วรัสเซียขึ้นมาตบหรือว่ารัสเซียสะกิดตัวเองเพื่อที่จะลุกขึ้นไปตบยูเครนก็ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆกันมานะครับแอดรออ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
Lost, I'm sick of this place.
บ๊ายบาย
Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots.